นิทานคำกลอน ดอกไม้งามในถิ่นไทย สีชาไปบ้านยาย แสนสบายบ้านน่าอยู่ ดอกไม้สวยงามหรู ป้ายบอกอยู่ชื่อไม้ไทย กันนิกาปลูกริมรั้ว สีขาวทั่ววงในแดง หกกลีบบิดตะแคง ผึ้งแอบแฝงดูดเกสร หนูน้อยได้กลิ่นหอม ใกล้ที่นอนเปลยวนยาย ดอกสายหยุดมากมาย ผีเสื้อลายสวยจับใจ กาหลงดอกเป็นช่อ ปลูกใกล้บ่อน้ำบ้านยาย กลีบขาวซ้อนเรียงราย กลิ่นกระจายหอมชื่นใจ นางแย้มขาวเป็นช่อ แมลงปอบินมาชม กลิ่นหอมน่าภิรมย์ สีชาดมยายแอบมอง พลับพลึงปลูกข้างบ้าน ออกดอกบานเป็นช่อใหญ่ เด็กน้อยชื่นชมไป ผึ้งบินไล่ผีเสื้องาม กล้วยไม้ดินสดสวย แมลงช่วยผสมพันธุ์ ดอกเล็กโยงพัวพัน สีชานั้นเฝ้ายืนชม แม่เรียกสีชาจ๋า มาเถิดมาเข้าบ้านกัน คุณยายตอบเร็วพลัน ให้หลานนั้นชมไม้งาม สีชาเดินชมสวน ไม่เรรวนอ่านพันไม้ จ้องมองจดจำไว้ ชื่อดอกไม้นานาพันธุ์ บัวสวรรค์น่าดู สีชมพูคล้ายดอกบัว เต่าทองชมไปทั่ว ไม่น่ากลัวแต่สวยงาม ดอกปักษาสวรรค์ มองเร็วพลันคล้ายกับนก ปลูกเป็นกลุ่มไม่รก ออกดอกดกใกล้สนาม หนูน้อยนั่งพักพิง ได้แอบอิงธรรมชาติ สดชื่นด้วยอากาศ ไม่มีก๊าซพิษครอบครอง ธรรมชาติผ่อนคลาย บ้านคุณยายอากาศดี สิ่งแวดล้อมเหล่านี้เสริมชีวีมีสุขพลัน สีชาเห็นไม้เลื้อย พันไปเรื่อยแผ่ไปไกล ไม้เถาเลื้อยพุ่มใหญ่ ชื่อดอกไม้สร้อยอินทนิล สร้อยอินทนิลนี้ ดอกมีสีฟ้าอ่อนสวย ดอกสีฟ้าเข้มด้วย เป็นช่อสวยงามจับตา จิกน้ำดอกชมพู ดูงามหรูสร้อยระย้า ไม้ยืนต้นใหญ่หนา บางเรียกว่ามุจลิน สีชายิ้มสดใส เดินเข้าไปในบ้านยาย ดอกไม้งามหลากหลาย ฝีมือยายหลานชื่นชม วรรณคดีไทย มีดอกไม้พันเหล่านี้ มาลีบานเต็มที่ เปรียบรักนี้พี่น้องไทย นั่นดอกอะไรคะเด็กๆ ว้าว เยอะแยะมากมายเลย เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าดอกอะไรอยู่ตรงไหนเอ่ย สายหยุด พลับพลึง บัวสวรรค์ นางแย้ม กาหลง กันนิกา เด็กๆจะทายถูกไหมนะ ลองไปหาคำตอบกันดูนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ